สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับ CK CAR วันนี้เราจะมาส่องสเปค Honda City ประเทศอินเดียกันนะฮะ Honda ประเทศอินเดีย เผยสเปคออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ยังไม่เปิดเผยราคาจำหน่าย ณ ตอนนี้เราพอทราบว่าภาพรวมการออกแบบของ Honda City ในประเทศอินเดียนั้น ภายในและภายนอกก็ใกล้เคียงของประเทศไทย แต่มีบางอย่างเพิ่มเติม แต่ละฝั่งมีข้อดีข้อเสียต่างกันออกไป ไทยได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ อินเดียได้ หนึ่งจุดห้า ลิตร ทั้งเบนซินและดีเซล มีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้ รวมถึงออปชั่นความปลอดภัย กล้อง LaneWatch กระจกมองข้าง ขนาดของตัวถังนะฮะ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นสเปคของเมืองไทย รุ่นของอินเดียจะสั้นกว่า สี่ มิลลิเมตร แต่จะสูงกว่า ยี่สิบสอง มิลลิเมตร และมีฐานล้อยาวกว่า สิบเอ็ด มิลลิเมตร ในขณะที่ความกว้างของทั้งสองรุ่นยังคงเท่าเดิม ขนาดมิติตัวถังนะฮะ Honda City ประเทศไทย มีความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม มิลลิเมตร Honda City ประเทศอินเดีย มีความยาวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้างเท่ากันนะครับ ความสูง Honda City ประเทศไทย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความสูง Honda City ประเทศอินเดีย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ Honda City ประเทศไทย สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า มิลลิเมตร Honda City ประเทศอินเดีย สองพันหกร้อย มิลลิเมตร ต่อมาเป็นเรื่องเครื่องยนต์ที่ไม่เหมือนกันนะฮะ Honda City ประเทศไทยนั้นได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะฮะ แต่ประเทศอินเดียนั้นได้ หนึ่งจุดห้า เอ็น เอ นะฮะ อินเดียจะได้เครื่องยนต์เบนซินที่ตรงตามมาตรฐาน บี เอส หก ซึ่งมีกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร เครื่องยนต์มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดาและอัตโนมัติ หก สปีด อัตโนมัติ หก สปีดแบบ ซี วี ที นะฮะ แต่ประเทศไทย หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนั้น ซี วี ที เจ็ด สปีดนะฮะ นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์ขุมพลังดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ มีพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิด สองร้อย นิวตันเมตร กับเครื่องยนต์ดังกล่าวนะฮะ จะมีกับเกียร์ธรรมดาอย่างเดียวนะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ไม่มีเกียร์ออโต้ให้นะฮะ เครื่องยนต์นะฮะ Honda City ประเทศไทยได้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ สาม สูบนะฮะ City อินเดียนะ เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ แล้วก็ดีเซล หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบนะครับผม Honda City ประเทศไทยให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า Honda City ประเทศอินเดีย เครื่องยนต์เบนซิน ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็ Honda City ประเทศอินเดีย เครื่องยนต์ดีเซล ให้กำลังที่ หนึ่งร้อย แรงม้านะฮะ แรงบิดสูงสุด Honda City ประเทศไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร Honda City ประเทศอินเดีย เครื่องยนต์เบนซินนะฮะ มี มีแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลที่ สองร้อย นิวตันเมตรนะฮะ เกียร์นะครับผม Honda City ประเทศไทยมีเกียร์ลูกเดียวก็คือ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะฮะ ประเทศอินเดียนั้นจะมีเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็ออโต้แบบ ซี วี ที หก สปีด เช่นกันนะฮะ สิ่งที่สเปคไทยไม่มีแต่สเปคอินเดียมีได้แก่ หลังคาซันรูฟ กล้อง Honda Lane Watch หรือกล้องบริเวณกระจกข้างนะครับผม รองรับเชื่อมต่อ Alexa Remote และ Honda Connect ระบบเตือนแรงดันลมยาง Tire Pressure Monitoring ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ระบบเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ เอ เอช เอ ภายในห้องโดยสารตกแต่งสีดำ Piano Black และสีเบจ แผงข้างประตูสีเบจ หน้าปัด G Meter ที เอฟ ที เจ็ด นิ้ว ประเทศไทยไม่มีจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วขนาดนี้นะฮะ ประเทศไทยเป็นมาตรวัดเข็มอยู่เลยนะครับผม ก็ต่อมาเป็นข้อสรุปเลยกันนะฮะ ก็น่าเสียดายนะครับผมที่บางอย่างประเทศไทยควรจะมีแต่ก็หายไปนะฮะ แต่ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามันต่างชาติต่างราคาต่างค่าครองชีพอะไรต่างกันทั้งหมดนะ ราคาอาจจะตั้งมาต่างกันนะฮะ ราคาซันรูฟบางคนชอบบางคนไม่ชอบแล้วแต่อันนี้อ่าฟันธงไม่ได้ Lane Watch นะครับผม ก็ถ้ามีก็จะดีนะ มันช่วยเสริมการมองเห็นของมนุษย์ได้นะครับผม แล้วก็ Alexa Remote กับ Honda Connect ก็คล้ายๆกับ เอ็ม จี แซด เอส ที่มีอ่า iSmart นะ ก็จะช่วยให้เราสื่อสารกับรถหรือว่าทำอะไรกับรถได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ระบบเตือนแรงดันลมยาง Tire Pressure Monitoring System อันนี้เป็นก็สิ่งที่ดีนะครับผม เราเราอาจจะให้รถคันนี้กับภรรยาใช้ ภรรยาอาจจะไม่สะดวกที่จะเอาอ่าที่วัดลมยางแบบจิ้มจิ้มไปเสียบที่ยางทั้งสี่ล้อ หรือว่าไม่สะดวกที่จะวัดขนาดนั้นเท่าไหร่นะฮะ คือพูดง่ายว่าผู้หญิงเขาไม่สะดวกที่จะทำอย่างนั้น แล้วก็มีระบบแบบนี้ สอนให้เขาดู อ่าเขาดูเป็นว่าต่ำกว่านี้ มัน อ่าคนคุณควรไปเติมนะ หรือว่าถ้ามันอ่อนแล้วคุณไม่สะดวกไปเติมคุณก็มาบอกผมอะไรประมาณนี้นะ ถ้าถ้าพ่อบ้านซื้อให้ภรรยาใช้นะครับผม มีก็ดีนะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี traction ผมไม่แน่ใจนะว่าประเทศไทยน่าจะมีเลยนะ traction เพราะ traction มากับเสถียรภาพการทรงตัว อ่า ข้อนี้ผมก็ขออภัยกับข้อมูลที่ผิดพลาดด้วยนะฮะ ระบบเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ เอช เอช อ่า ตามชื่อเลยครับผม Honda City เน้นใช้ในเมือง ไม่ได้ไปแข่งดันโลกับใครนะ ก็แต่เมืองยิ่งคล่องตัวยิ่งดีนะครับผมภายในห้องโดยสาร อ่า นี่ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ บางคนชอบบางคนไม่ชอบแล้วแต่ผมช่วยตัดสินให้ไม่ได้นะฮะ หน้าปัด G Meter ที เอฟ ที เจ็ด นิ้ว คือไอ้ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วมีระบบแสดงแสดงแรง G มาให้ด้วยนะ คือมีมาตรวัด G meter มาให้ในจอ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วนะ ประเทศไทยมีจอตรงกลางเล็กๆ แล้วก็มีเข็มกวาด สอง เข็มนะครับผม ก็ยังไม่มีจอขนาดนี้นะ แต่ไอจอ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วเนี่ยจะมีในคู่แข่งก็คือ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับผม ขออภัยกับเสียงจิ้งจกที่มันร้องด้วยนะ ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะ